Nút Kittipanuwong ghi bàn cho đội Thái Lan.
มูฮัมหมัดอุสมันมูซาก็ลงมาแล้วนะครับ มูฮัมหมัดครับ มีช่องแต่เรียกว่ายิงแล้วก็จังหวะจ่ายยิงลูกนี้แล้วเมื่อสุดท้าย ได้ครับเป็นกัปตันช้างครับกฤษดาวงแก้วครับโอ้ สองศูนย์ ครับสำหรับ ทีมชาติไทยครับแม่จังหวะเหมือนจะกึ่งยิงกึ่งผ่านเข้าไปแล้วก็ น่าจะใช้ ตัวในกระแทกเข้าไปครับ สองศูนย์ ครับ นี่ครับทางเจ้าเบ็ดครับยิงแล้วโดน ผู้รักษาประตูครับพยอเจ็ดอ่องแฉลบอ้าวแต่ตัดกลับมาเป็นเมียนมาครับ ได้ประตูกลับมาเร็วเหมือนกันครับ โดนบีบเสียเร็วแล้วยิงไม่เข้ากรอบครับ ขึ้นมาทางซ้ายอัศราวุธด่วนตัวตัวยังไปได้อัศราวุธย้อนกลับมาก่อนโดนอัดล่วงลงไปแล้วครับเป็นฟาวล์ครับ
ได้ฟาวล์ครับ
กฤษดาครับกับ มูฮัมหมัดกฤษดาอัดเข้ามาลูกนี้ครับ เต็มข้อรอเต็มแข้งดีครับแต่ว่าปัดทิ้งเอาไปได้ เมียนมานี่ไล่ไม่สูงเอานี่ครับเขารอเราพลาดแบบนี้ครับแล้วจะสวนกลับแต่มาคนเดียวจะดีดย้อนเพื่อนไม่ได้ตามขึ้นมาด้วยมูฮัมหมัดครับ ไหลขึ้นมา อภิวัตรอภิวัตรไหลซ้ายแล้วได้ยิงโอ้โหยังติดเซฟครับซ้ายของพีรพัฒน์แก้ววิไล
โอ้โห เสียดายครับเสียดาย
เหลือไม่เยอะครับเวลา เราต้องพยายามไม่เสียนะครับ อ้าวไม่ได้ว่าอะไรผู้ตัดสินครับโอ้โหปล่อยเล่นต่อเอาแหวกมาได้สองคนแล้วมีจังหวะลูกนี้ยิงติดเซฟอีกครับโอ้โหได้หน้าเซฟล่วงเลยครับ
มาโหย อืม
โอ้จุกครับโดนท้องครับ
โอ้โห เจอตัวเก่าครับมูฮัมหมัดก็ไม่รีบแล้วครับ ก็ให้หมดเวลาไปเลยครับชนะแค่สองหนึ่งก็ชนะเหมือนกันนะครับ
ใช่ครับ
อ่าสามแต้มเหมือนกันครับ
ก็ได้ สามคะแนนชนะสองนัดติดนะครับ
ครับ
แต่ว่าเรายังอยู่ในอันดับที่ สองของตารางครับมีหกคะแนนนะครับ
One.
ก็สองประตูของเราได้จากปานัท กิติพานุวงศ์นะ ครับแล้วก็
Kính thưa quý vị, tỷ số chung cuộc của trận đấu Thái Lan hai,
กฤษดาวงแก้วครับ ขณะที่ทางฝั่งของ เมียนมาได้จากเตียนเพชรอ่องนะครับ
Myanmar một.